สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้พบกันกับแนวทาง 4 ฮานอยนะครับก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติ VIP และก็พัฒนานะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับ วันที่3เนาะ3ธันวาคม 2568 ในรอบพิเศษนะครับให้9กับ3ผลที่ออก75307ใครรูดที่3เข้าไปที่3553นะครับ ปกติให้4กับ6ผลที่ออก03842เนาะ6ไม่มาท่านไหนเอา4ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่42ส่วน VIP นะครับให้6กับ5ผลที่ออก26072ใครรูดที่6เข้าไปที่60นะครับ พัฒนาให้9กับ3ผลที่ออก56445นะครับอันนี้หลุดไปเนาะ ก็เน้น94กับ43เนาะเข้าออก64กับ45นะครับ ส่วนแนวทางวันที่4นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับชื่นชอบแล้วค่อยติดตามนะครับแอดก็ ทำตามสูตรคำนวณที่คิดได้แล้วก็นำตัวเลขมาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับ ในรอบแรกผมให้ไปที่เลข0กับเลข8สายรูด ให้ไปที่เลข8นะครับ82 86 87 02 06 07 3ตัวนะครับพี่ๆให้ไปที่086นะครับ นะครับผม ฮานอยปกติ ให้2กับ8นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข8 83นะครับ84 85 23 24 25นะครับ3ตัว285นะครับพี่ๆเนาะ ก็ท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆเนาะก็ขอให้ แนวทางนะครับขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับก็จะเป็นพิเศษกับปกตินะครับพี่ๆพิเศษกับไม่ใช่ อีกหน้าจะเป็น VIP กับพัฒนาเนาะ ไปจะกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับพี่ๆเนาะ ก็ VIP เนาะ VIP นะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข6กับ เลข8สายรูดนะครับให้ไปที่เลข8 81 85 89 61 65 69 3ตัว689นะครับ ส่วนฮานอยพัฒนานะครับ ฮานอยพัฒนาให้ไปที่เลข3กับเลข9สายรูดนะครับให้ไปที่เลข9 94 95 96 34 35 36นะครับ3ตัวให้ไปที่395นะครับ นี่ครับ ก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะสำหรับแนวทาง4ฮานอยของเราวันนี้ก็ขอให้มา เด้งๆปังๆขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ